FC ทุกช่องนะครับ วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มานะครับได้มาเที่ยวที่อุดรอีก วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ก็อาจารย์ก็ไม่ได้ออกช่องนานแล้วนะครับ ก็อาจารย์ฝันดีเมื่อคืนนี้ไปนั่งพุทธาภิเษกนะครับ ที่วัดป่านะครับ สายหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดรเนาะก็ฝันนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นอาจารย์ฝันนะครับ ฝันถึงเกี่ยวกันกับเบิกทรัพย์นี่แหละ
อืม
อืม
เกี่ยวว่าเบิกทรัพย์บอกว่าอาจารย์ หนูจุดธูปไว้แล้วนะ ให้อาจารย์มาเอาไปบอก FC ด่วนเลยนะ เดี๋ยวมันจะอั้นว่างั้น
ครับ
โอ้
นะครับ มันจะอั้น เดี๋ยวจะไม่ได้นะเขาจะซื้อไม่ทันว่าอย่างนี้นะ
ครับผม
ครับสองตัว
โอ้วันนั้นอาจารย์โทรหาผมอยู่
วันนั้นก็โทรหาโอปอด้วยนะครับว่าอาจารย์ฝันจริงๆนะ
ครับผม ใช่ใช่ใช่ฝันอยู่ครับฝันอยู่
ฝันแล้วก็ไม่เคยฝันอย่างเงี้ยไม่เคยปกติจะไม่ค่อยฝันเรื่องเลขเรื่องหวยอะไรหรอกนะเพราะว่าไม่รู้ว่าฝันดีนะครับ แล้วก็อาจารย์ก็ไปบวงสรวงมาด้วยนะครับ มี FC ท่านไหนนะครับ มีปากกาหรือยังนะครับ มีปากกาก็จดเตรียมไว้จดนะครับถ้าใครอยากรวยนะครับ ก็ใครอยากปลดหนี้ก่อนสิ้นปีนี้นะครับให้เตรียมปากกาไว้เลยนะครับ อาจารย์ก็ฝันดีนะครับ
ฝันยังไงครับอาจารย์เล่าความฝันให้ฟังหน่อยครับ
ก็ฝัน ถึงเห็นกษัตริย์
โอ้
นะครับ กษัตริย์รัชกาลที่ 9 ด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ฝันเห็นพระเทพด้วยนะครับ
อืม
เห็นท่านมาอาจารย์ก็ขึ้นมาก็คืออาจารย์ก็ทำความเคารพท่านนะครับ
ครับ
ปกติจะไม่เคยเห็นพ่ออยู่หัวเนาะไม่เคยฝันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวเลขที่อาจารย์ได้มาเนี่ย มันเป็นตัวเลขที่ถือว่าเป็นตัวเลขมงคลนะครับนะอาจารย์ก็จะมีให้อยู่2ช้อยนะครับ ก็คือช้อยที่ฝันเห็นเบิกทรัพย์แล้วก็เห็นพ่ออยู่หัวนะครับ
ครับผม
ก็จะมีให้แนวทาง FC นะครับ เอาไปนะครับเป็นแนวทางนะครับ เอาไปเบิกเอาทรัพย์นะก่อนสิ้นปีนี้ให้ทุกคนรวยกันล้านๆนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ก็ท่านใดที่ติดตามอาจารย์โอ ก็ฝากช่องด้วยเนาะ
ครับผม
ช่องอาจารย์โออาจารย์โอนะครับ แล้วก็ช่องแจนำโชคด้วยนะครับ อาจารย์ก็ทำช่องเผื่อจะได้ติดตามนะครับ ได้ดูคลิปของอาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์ก็จะมีแนวทางให้นะครับ อันนี้ที่อาจารย์ฝันนะครับ อาจารย์ฝันว่าเบิกทรัพย์มาบอกนะครับ
อืม
เป็นเลขธูปที่อาจารย์ฝันนะ42นะครับ
อืม
42แล้วก็402 402นี่คือเลขที่อาจารย์จุดธูปเมื่อคืนนี้
อืม
ที่บวงสรวงที่วัดนะครับ ที่วัด ที่วัดป่านะครับ วัดป่าปู่เทพโลกอุดรนะครับ
ครับผม
อาจารย์ไปขอ จุดธูปได้ตัวกับเดียวกันที่อาจารย์ฝันเลยนะครับ ถ้าใครจะชอบวิ่งนะครับ วิ่งก็ วิ่ง4ได้นะครับ FC รูด4ได้นะครับ แต่อาจารย์ชอบนะครับอาจารย์ชอบ2ตัวนะครับตัดเล่นนะ42แต่ว่าถ้า3ตัวก็402นะครับ อันนี้ก็คือที่อาจารย์ฝัน แล้วก็จุดธูปนะครับ ส่วน ฝันถึง ในหลวงนะครับอันนี้ก็อาจารย์ก็ไม่รู้นะมี FC ตีให้นะครับ นะ ก็คือตัวนี้นะครับ
อันนี้มาจากไหนครับอาจารย์
อันนี้ก็คือมาจากที่ฝันเห็น ในหลวงนะครับหรือ
โอ
ในหลวงกั้บพระเทพ
พระเทพนะครับ
อืม
ในหลวงกับพระเทพ ก็คือ ก็คิดว่าเลขน่าจะอยู่สูงนะครับ น่าจะมีหลัก9นะ FC ไม่หนี9นะครับ ไม่รู้ว่าจะบนหรือล่างนะ
อืม
แต่ว่าอาจารย์ก็ชอบ9อยู่นะครับชอบ 9อยู่ก็หาใส่เอาเลยครับว่าชอบ9อะไร
ครับ
นะครับ
อาจารย์
978 987
อันนี้ฝัน
สวยอยู่ครับสวยอยู่
ไม่เคยฝันสักทีนะไม่เคยฝันเห็นในหลวงสักทีนะครับถือว่าเป็นบารมีบุญเราแล้วก็อาจารย์ก็ จะสร้างองค์จักรพรรดินะครับที่ขอนแก่นนะครับวันที่6นี้นะครับ
ครับ อืม
FC ถ้าใครอยากร่วมบุญหรือใครอยากร่วมสร้าง ก็ ไปหาอาจารย์ได้นะครับที่ขอนแก่น นะครับ
บอกอำเภอที่อยู่เลยอาจารย์ครับผม
อาจารย์อยู่บ้านม่วงโป้นะครับตำบลสาวัตถี อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ครับผม
บ้านสาวัตถี
ครับผม
นะครับ ก็ 0801525324 นะครับเลขติดต่ออาจารย์ได้นะครับ
ครับ
ย้ำๆช้าๆอีกทีครับ ครับผม
0801525324นะครับอาจารย์อยากให้ทุกคนรวยๆกันทุกคนนะครับ
ครับผม
นะซื้อ หวยนะครับ ก็ให้ได้รางวัลใหญ่ๆนะครับรางวัลที่1รางวัลที่2นะครับไปซื้อเอาเลยนะครับงวดนี้นะ402นะครับอาจารย์ชอบนะครับ
อืม
402อาจารย์ชอบ402นะครับ
ครับผม
ถ้าจะตัดเล่นก็ตัดเลยนะครับ
นี่คืออาจารย์โอชอบนะครับผม
อันนี้คืออาจารย์ชอบส่วนตัวนะครับ
วิ่งนะคะอาจารย์
วิ่ง9นะครับ วิ่ง
วิ่ง 9
ค่ะ
9วิ่ง9นี่น่าจะ1,000,000%นะครับ
โอ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาบนมาล่างใช่
้
จะไม่รู้ว่าจะมาบนมาล่าง
ไหม
เพราะว่าฝันถึง
เลขวิ่งชอบ 9
เห็น พ่ออยู่หัวนี่ก็คือถือว่าเป็นบารมี
ครับ
ค่ะ
เลข9ไม่หนีนะเพราะว่างวดเมื่อกี้มันก็ยังออก99
ใช่ครับผม
ค่ะ 990
9 990 นะครับ 9
990 แล้วก็
อืม
ไม่หนีนะครับ
997
ไม่รู้ว่าจะหลักหน่วยหรือหลักสิบแค่นั้นเอง
ค่ะ
ครับ คิดว่ารูด3ตัว นะครับน่าจะมา9ไม่หนี9นะครับ งวดนี้นะครับ ก็สุดท้ายนะครับท้ายสุดก็อยากจะบอก FC ยังอยากฟังอีกใช่ไหม
มันยังไม่ถึงเวลาเลยอาจารย์
ยังไม่ถึงเวลาเลยเหรอ
<laughs> อย่าเพิ่งลง
อย่าเพิ่งลง
ค่ะ
ก็อาจารย์ก็ถือว่า ได้มานะครับได้มาบอกบุญกับ FC ทุกท่าน
ครับ
ก็ สำหรับคนที่งบน้อยนะครับ งบน้อยก็ เอาไปซื้อเอานะครับ3ตัวนะครับ3ตัว
402
402นะครับ
คนงบหน่อยเนาะค่ะ
โอ้ครับผม
งบน้อย402นะครับ แต่ใครน้อยกว่านั้นอีกก็รูด 9นะใครชอบวิ่ง
ส่วนใครชอบวิ่งเนาะ
อืม
ก็วิ่ง9นะครับ วิ่ง9นะครับขอให้ทุกคน FC รวยๆกันนะครับได้เงินล้านนะครับได้เงินแสนกันทุกคนขอให้มีเงินไว้ใช้ปีใหม่กันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ให้ ทุกคนรวยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หมดหนี้หมดสินเนาะ
เลขชอบอาจารย์นี้คือเลขเป็นคำนวณหรือว่าอะไรคะที่
หมดหนี้หมดสิน
อาจารย์ชอบ
เลขฝัน
เลขที่อาจารย์ชอบนี่ก็คือเป็นเลขที่อาจารย์ฝันแล้วก็อาจารย์จุดธูปได้มันตรงกัน
โอ
อ
อืม้
ื
ค่ะ
ม
มันตรงกันนะครับ มันตรงกันกับเลขที่อาจารย์ได้มาเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เคยฝันดีแบบนี้สักที นะครับแล้วก็หลังจากออกพรรษามาอาจารย์ก็ ถ้าบอกว่าถ้าอาจารย์ได้บวงสรวงเข้าสามตัวไม่เคยพลาดนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็คือวันที่6นี้อาจารย์จะบวงสรวงต่องวดนะครับ FC
อืม
นะครับก็รอชมแล้วกันนะครับ
ครับผม
รอติดตามอาจารย์อีกนะครับกดติดตามด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวจะได้ช็อตเด็ดอีกเพราะมันยังเหลือเวลาอยู่เพราะว่าถ้าอาจารย์ได้บวงสรวงนะครับ
ค่ะ
ครับ
เข้า3ตัวนะครับ เพราะว่าอาจารย์ต้องสร้างองค์ปู่ใหญ่
ครับผม
แล้วถึงจะถูกหวย
อ่ะ
ค่ะ
ครับผม
นะครับ ก็ ปกติ ไม่พลาดนะ3ตัวนะครับถ้าบวงสรวงนะครับ
ครับอาจารย์ยกอีกสักรอบเลยครับผม
ที่อาจารย์ฝันนะครับ
อืมอ่ะ
อาจารย์โอฝันนะครับว่า อันนี้ก็คือว่าเบิกทรัพย์จุดธูปให้ในฝันนะครับ
ค่ะ
42
เบิกทรัพย์บอกว่าอาจารย์โอ
มาตรง อืม
42นะไปเอาเลยว่างั้น
ตรง ตรงกับอายุเบิกทรัพย์เลย
อ๋อ
นะครับ
ใช่
พอดีเลย
มันไปตรงกับอายุเบิกทรัพย์
โอ้แจ๋วแจ๋วครับ
โอ้
นะครับอันนี้ไม่ได้อันนี้นะ
ไม่ใช่ตรง กับวันเกิดตรงกับวันเกิด
FC ไม่ได้รู้ล่วงหน้าอะไรเลยนะ
ไม่รู้ครับเพิ่งรู้กันตอนนี้แหละครับผม
มาเพิ่งรู้ว่ามันตรงกันกับวันเกิดนะครับเพราะว่า
อืม
อ่า
ก็โทรมาบอก โอปออยู่ว่าโอปออาจารย์ฝันแล้วนะว่าไง
ใช่ใช่
แล้วก็ได้2ตัวแล้วทีนี้เมื่อคืนนี้อาจารย์จุดธูปบวงสรวงที่บนเขานะครับ
ครับ
ได้402นะครับ
อื
402
ม
ส่วนอันนี้ก็คือเมื่อคืนอาจารย์นอน
ครับ
ก็เลยตีมาเป็น 9ตีความฝันว่า978นะครับ
78 ฝันถึงพระเจ้าแผ่นดิน
อันนี้คิดถึงอันนี้คือเห็นพระเจ้าแผ่นดิน
ร 9
ร 9เรานะ
ร9
ค่ะพ่ออยู่หัว
ครับ
พออยู่หัว
พ่ออยู่หัวแล้วก็พระเทพ
พระเทพ
นะครับ
ครับผม
ค่ะ
เอาอย่างไงขอขอบคุณอาจารย์นะครับผม
คร
ครับผัม
บผม
ครับ
ครับ
ขอให้ FC ทุกคนรวยๆนะครับอย่าเจ็บอย่าจน
ขอบคุณครับผม ครับ
รวยๆเฮงๆรับทรัพย์ก่อนนะครับปีใหม่มีเงินมีทองใช้ กันทุกคนทุกคนทุกท่านนะคร
คร
ับ
ค่ะ
ครั
บขอบคุณ
ขอบั
บผม
ครับ
คุณค่ะ
นั่นก็เป็นความฝันของอาจารย์โอนะครับผมถ้าใครชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมพี่บ่าวก็เสนอเป็นแนวทางนะครับผมทุกตัวเลขก็มีเข้ามีออกนะครับผม นั่นก็เป็นแนวใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมพี่บ่าวก็ ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ